Welcome to the Morning Mission Podcast, opening new knowledge, broadening your mind. สวัสดีครับ ผม Dr Harit และนี่คือ The Morning Mission Podcast เปิดความรู้ใหม่ขยายแนวความคิดของคุณ เราจะก้าวข้ามความเบื่อหน่าย ความเครียดในช่วง Covid สิบเก้า ได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Morning Mission Podcast นะครับ Podcast ที่รวบรวมความรู้ต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ก่อนอื่นนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ สำหรับ สอง เดือนที่หายไปนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ไม่ได้จัดรายการเพราะว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมพยายามที่จะเขียนหนังสือให้เสร็จ แล้วหนังสือก็เสร็จแล้วนะครับ แต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ช่วงนี้เรามีปัญหาใหญ่ทั่วโลกเลยนะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกรากุมภาแล้วตอนนี้ก็มีนาจะเข้าเมษาแล้วเนี่ย ปัญหาก็ยังไม่หายไปนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยโคโรนาไวรัสที่เปลี่ยนเป็น Covid สิบเก้า ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ในทางยุโรปแล้วก็ในทางไทยเองเนี่ยและหลายๆประเทศเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงที่ร้อนแรงพอสมควรนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ Book Launch ของผมเนี่ยต้องเลื่อนออกไป เชื่อว่าหลายๆธุรกิจก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่ายังโชคดีนะครับ ที่ได้รับผลกระทบแต่ก็ยังโอเคอยู่ เมื่อเทียบกับหลายๆธุรกิจอย่างเช่น เอ่อ retail หรือว่า restaurant ร้านอาหาร หรือว่าร้านที่ต้องมีหน้าร้านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงความเครียดแล้วก็ความเบื่อหน่ายนะครับ ในการที่ต้องกักตัวเองหรือว่ามีปัญหาทางธุรกิจในช่วง Covid สิบเก้า ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็น expert ทางด้านโคโรนาไวรัสหรือว่า Covid สิบเก้า นะครับ คงไม่ได้คอมเมนต์มากมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง แล้วก็จะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทางการแพทย์ทางคุณหมอพยาบาลและทุกๆคนเนี่ยที่ทำงานอย่างหนักเนี่ยจะสามารถช่วยให้เราก้าวข้ามไปได้นะครับ ส่วนตัวเราเองนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเก็บตัวอยู่บ้านหรือว่าการอยู่ห่างๆจากกลุ่มคนเยอะๆ หรือว่าทำ social distancing นะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็กำลังช่วยกันอยู่ คราวนี้พอมาพูดถึงความเครียดความเบื่อหน่ายเนี่ย จริงๆผมเคยพูดไปใน episode ก่อนๆ แล้วก็เคยรีวิวหนังสืออ่านหนังสือนะครับ ก็จะมาอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะเป็นปัญหากับตัวเรายังไงนะครับ ผมจะมาพูดถึง spectrum ของ activity หรือว่าการทำสิ่งต่างๆของเราในทุกๆวันนะครับ แล้วก็การวางแผนสำหรับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวด้วยนะครับ มันคืออะไร สังเกตไหมครับว่าไอ้ความเบื่อหน่ายหรือความเครียดที่มันมาเนี่ย มันจะมักมาในช่วงที่เราทำอะไรซ้ำๆ หรือทำอะไรแบบเบื่อหน่ายหรือง่ายเกินไป หรืออีกสเปกตรัมหนึ่งก็คือการทำอะไรที่ยากเกินไปที่ทำยังไงเราก็ทำไม่ได้นะครับ แล้วพยายามทำซ้ำๆทำไม่ได้ซ้ำๆเนี่ยก็จะกลายเป็นความเบื่อหน่ายนะครับ พอกลับมาพูดถึงไอ้สเปกตรัมหรือว่าไอ้สเกลเนี่ยครับผมอยากให้เพื่อนๆจินตนาการนะครับว่ามีทางซ้ายกับทางขวา ถ้าเรามองไปทางซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่เราทำในทุกๆวันเนี่ยที่มันแบบซ้ำๆเดิมๆง่ายมาก อย่างเช่นดูทีวีดู ไอ จี เล่น Facebook หรือว่าดูหนังอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยอาจจะเป็น skill หรือ activity ที่มันยากมากๆ อย่างเช่นแก้สมการ math คณิตศาสตร์ หรือว่าเรียนภาษาใหม่ๆ ที่มันยากมากๆนะครับ เป็น skill ใหม่เลย ฉะนั้นพอเรามองไปทางซ้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันซ้ำๆง่ายๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นบ่อยๆ มันไม่ต่างจากการที่เราดูหนังเรื่องเดิมๆซ้ำๆใช่ไหมครับ เรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง เราทำแบบเนี้ยมันก็ได้แบบเนี้ยซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆหรือการทานอาหารซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็จะเกิดอาการเบื่อหน่ายขึ้นได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่สเปกตรัมทางซ้ายมากๆ อยู่ในจุดที่เราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมากๆ รู้แล้วว่าผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นแบบเนี้ย เราก็จะเกิดอาการเบื่อหน่ายใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ทุกคนต้องทำ social distancing ต้องอยู่บ้านเยอะๆ ต้องกักตัวเยอะๆ ตื่นมากินข้าวแบบเดิมๆ ทำรูทีนแบบเดิมๆ ไม่ได้ออกไปไหน ดูรายการเดิมๆ เล่น Facebook เล่น ไอ จี ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ บางคนใส่ชุดนอนทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดอาการเบื่อหน่าย เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลเหมือนเดิมทุกวันทุกวัน ก็จะอยู่ในสเปกตรัมทางด้านซ้ายนะครับ และถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความเบื่อหน่ายนั้นก็จะกลายเป็นความเครียดเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงทางขวาบ้าง ทางขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงที่เรากักตัว เพราะว่าช่วงกักตัวก็จะเดิมๆซ้ำๆใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาพูดถึงทางขวาเนี่ยให้นึกภาพเวลาที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเรียนรู้ภาษาหรือว่าเรียนรู้ skill อะไรก็ตามนะครับ มีเพื่อนหลายคนเนี่ยบางทีมาเรียนสโนว์บอร์ดกับผม หรือว่ามาเรียน wakeboard กับผมเนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่ามันยากมากมันไม่ใช่ตัวเขาอ่ะ เขาทำสองสามครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่ทำละ เขารู้สึกว่ามันเครียด มันไม่สนุกแล้ว มันไม่ไม่ work เลยนะครับ สุดท้ายเขาก็ต้องเลิกไป ถ้าเขาพยายามบ่อยๆ แล้วมันไม่ work บ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นความเบื่อหน่าย สุดท้ายเขาจะเลิกทำไปนะครับ คราวนี้ไอ้สเปกตรัมทางด้านขวาเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับตัวเราในสถานการณ์ที่เราต้องกักตัว ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าอยู่ขวามากไปมันเครียดนะครับ มันทำให้เราเบื่อหน่ายในที่สุด ทำอะไรยากๆมากเกินไป ถ้าอยู่ซ้ายมากไปมันง่ายมันง่ายเกินไปมันซ้ำมันเหมือนเดิมทุกวันเนี่ยมันก็ทำให้เราเครียดและเบื่อหน่ายใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพยายามปรับจูนให้มาอยู่ตรงกลางให้ได้เราต้องหาอะไรก็ได้ที่เราทำได้ในทุกๆวันเนี่ย ที่จะไม่ซ้ำๆเดิมๆหรือว่ายากจนเกินไปนะครับเรียนรู้ภาษาบ้างอย่างเช่นคำต่างๆในภาษาจีนภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าเรียนรู้ที่จะทำอาหารอะไรง่ายๆไม่ต้องยากก็ได้ทำเค้กทำขนมทำอาหารทั่วไปนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยดึงสเปกตรัมของเราเนี่ยจากด้านซ้ายที่แบบซ้ำไปซ้ำมาทุกวันเบื่อหน่ายมาตรงกลางหรือว่าจากด้านขวาที่เราคิดว่ามันยากเกินไปก็เรียน skill อะไรที่มันง่ายขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อนของผมหลายๆคนนะครับก็ใช้วิธีเล่นเกมนะครับซึ่งเกมมันก็จะช่วย challenge เราช่วยให้เราคิดช่วยให้เราแบบพยายามวางแผนทำนั่นทำนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าเราหาสิ่งที่เราสามารถดึงสเปกตรัมจากซ้ายและขวามาอยู่ตรงกลางได้แล้วเนี่ยให้เราอยู่ในจุดที่สนุกมากขึ้นได้คิดมากขึ้นได้ทำอะไรมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงการวางแผนด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะครับกับ Covid สิบเก้า เนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าเฮ้ยจะเกิดเคอร์ฟิวกี่วันหนึ่งเดือนแล้วมันจะจบไหมหลังจากนั้นฉันจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้ไหมออกไปเที่ยวออกไปกินข้าวเหมือนเดิมได้ไหมเราก็ได้แต่หวังว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้ามันยืดออกไปเนี่ยแน่นอนความเครียดก็จะเข้ามาไอ้สิ่งนี้ก็คือการวางแผนเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไอ้สิ่งที่มัน uncertainty หรือว่าสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยแหละจะทำให้เราเครียดและเกิดอาการเบื่อหน่ายในที่สุดนะครับ ฉะนั้นเราจะทำยังไง เราต้องเริ่มวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของเรา ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้นะฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้เราไม่ควรจะรอให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ การวางแผนของเราเนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าเรา in control หรือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับถึงแม้ว่าแผนนั้นเนี่ยมันจะรายละเอียดยังไม่ดีหรือยังไม่ชัวร์ยังไงนะครับถ้าเราเริ่มวางแผนว่าโอเคหลังจากสถานการณ์คลี่คลายนะหรือว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะเราจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราสามารถเริ่มขยับขยายได้เลยว่าไอ้สิ่งนี้เราจะต้องเตรียมการยังไงเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจะต้องซื้ออะไรหรือเตรียมอะไรบ้างหรือเพิ่ม skill ของตัวเองอะไรบ้างเมื่อสิ่งนี้คลี่คลายหรือยังไม่คลี่คลายอย่างไรนะครับอย่างน้อยเราก็จะเห็นว่าทางที่เราจะเดินไปเนี่ยเป็นยังไงพอเราเริ่มเห็นทางแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าความเครียดและความเบื่อหน่ายของคุณเนี่ยจะน้อยลงนะครับ อ่ะสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนต้องกักตัวทุกคนต้อง social distancing ไม่ได้เจอเพื่อน อาจจะไม่ได้ไปทำงานที่ทำงานนะครับทำให้เกิดความเครียดและความเบื่อหน่าย สิ่งแรกเราต้องสำรวจว่าเราอยู่ตรงไหนของ spectrum นะครับ เรากำลังทำสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านซ้ายมันง่ายเกินไป มันซ้ำๆเดิมๆทุกวันหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังพยายามแก้ไขปัญหาที่มันยากแล้วแก้ไม่ได้สักทีหรือเปล่า เราต้องดึงตัวเองมาอยู่ตรงกลางครับ หาจุดที่มันพอดี หาสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้ว challenge ตัวเองไม่ยากเกินไป หรือไม่ง่ายเกินไปนะครับ อันนั้นเป็นอันดับแรก อันดับสอง เราต้องวางแผนครับว่าระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวเนี่ย เราจะทำอะไรบ้างเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ถ้าเรามัวแต่มองแล้วก็รอว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ มัวแต่คิดแล้วก็ดูข่าวทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ความเครียดความเบื่อหน่ายมันก็จะมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำได้ครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือประเด็นอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้ และอย่างหนึ่งที่ผมอยาก encourage หรือว่าเชิญชวนให้เพื่อนๆทำกันเนี่ยก็คือคุยกับเพื่อนครับ โทรศัพท์ใช้โปรแกรมต่างๆ ออนไลน์เยอะแยะมากมายนะครับ สามารถ conference call กับเพื่อนได้ ปรึกษากันต่างๆ นานานะครับ แล้วเราจะพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับ episode นี้นะครับ ผมอยากฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยสุขภาพแข็งแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ ถ้ามี topic อะไรที่เพื่อนๆสนใจ สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟัง และถ้าไม่อยากพลาดใน episode หน้าอย่าลืมกด follow ในแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ